สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำครับวันนี้ที่แผนกงานตู้ลำโพงนะครับ นี่ครับเกือบ 18 นาฬิกา นะครับนี่ครับ นี่ครับกำลังไล่เชื่อมเหล็กอุปกรณ์ต่างๆนะครับวันนี้ครับ นี่ครับ กำลังไล่เชื่อมอุปกรณ์ต่างๆวันนี้น่าจะเข้าเหล็กอยู่ประมาณเกือบ50 ใบนะครับวันนี้ นี่ครับ นี่กำลังเชื่อมรอเจียรอขัดนะครับ เดี๋ยววันนี้ประมาณ เนี่ย นะครับงานเหล็กสวยๆครับวันนี้ ครับ นี่น่าจะประมาณเกือบ50 ใบแผนกพ่นสีก็พ่นนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่รอยาขอบมุมซิลิโคน วันนี้30 มิถุนายนนะครับบรรยากาศยามค่ำนะครับนี่ป๋าเกียงก็กำลังพ่นสีครับ พ่นทุกวันนะวันละ24 ใบนะครับ นี่สีพื้นเสร็จก็เตรียมลงเม็ดนะครับลงเม็ดต่อ นี่กำลังพ่นพื้นครับ ดูครับสีรองพื้นนะดูครับเนี่ย พ่นพื้นครับเก็บทุกรายละเอียดนะครับงานสี ขอบคุณท่านด้วยครับที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยววันนี้ รออัด แล้วก็รอขัดนะครับ ป้าตองครับ บรรยากาศยามค่ำๆนะวันนี้เกือบ 18 นาฬิกา เนี่ยแผนกงานตู้ลำโพง 30 มิถุนายนโปรโมชั่นวันสุดท้ายและสำหรับโปรวันแฟร์นะครับ ตู้ sub bass เทอร์โบ 2,299 บาทนะครับ ก็ดูกันว่าจะมีการขยับโปรโมชั่นหรือเปล่าบางท่านเงินเดือนเพิ่งออกวันนี้บางท่านเงินเดือนออกพรุ่งนี้อย่างนี้เดี๋ยวรอดูป๋าต๋องครับ รอดูป๋าต๋องพรุ่งนี้ว่าป๋าต๋องจะจัดโปรโมชั่นไหนครับพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าบางท่านเงินเพิ่งออกครับ เงินเดือนเพิ่งออกตอน30ออกวันที่1ก็มีนะครับ นี่ครับกำลังยิงน็อตครับดูครับนี่ เราก็กำลังยิงน็อต ดูครับยิงน็อต กำลังยิงทุกจุดเลยครับยิงน็อตนะครับ เก็บทุกรายละเอียดนะครับ นี่ก็ใส่เสร็จแล้วนี่ครับนี่ครับ นี่ก็ยิงน็อตเข้าไปครับยิงน็อต เก็บทุกรายละเอียดนะครับนี่ครับ ขอบคุณท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ นี่ครับทีมงานซีดัมแมนนะครับทีมงานชัยอิสระ <laughs> อิสระเฉพาะตอนที่มาทำงานนะครับ <laughs> ป๋าตองแกว่ากลัวแกไม่กลัวเมียครับป๋าตองเพราะแกไม่มีภรรยานะป๋าตองเนี่ยใช่ไหมป๋า
ครับ
ป๋าเปิดผ้าเดี๋ยวเอาไม้ขึ้นนะป๋า นี่
เดี๋ยวครับผมเบิ่งปั๊มลมให้อาจารย์เกียรติ
นี่ครับ นี่ป๋าตองโอ้ยพ่นสีไหมป๋า เดี๋ยวพี่กำลังทำโอทีต่อนะครับ กลางวันเป็นแอดมินกลางคืนมาทำตู้ครับ สองแรงครับนี่ครับสองแรง นี่แผนกงานตู้ลำโพงครับวันนี้30 มิถุนายนเร่งทุกวันนะครับ นี่ครับมาดูขอบเหล็กครับดูขอบเหล็ก ครับขอบเหล็กครับรอยิงน็อตเลยครับนี่ รอยิงน็อตใส่ อาจจะมีการขยับโปรนะครับลูกค้า โทรมาสอบถามว่า ให้ป๋าต๋องนี้ ขยายโปรได้ไหมเพราะว่า วันที่1กับวันที่2เงินเดือนผมออกวันที่2นะครับบางคนว่าเงินเดือนออกวันที่1เดี๋ยวรอ ท่านประธานต๋องนะครับ <laughs> ประธานต๋องจะว่าไงประธานต๋อง นี่นะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับนี่ครับนี่ กำลังเอาตู้เข้ามาครับ นี่ครับงานเหล็กครับงานเหล็ก นี่เป็นงานสีครับงานสี ตัวนี้คือสีรองพื้นครับสีรองพื้น นี่คือสีรองพื้นนะครับดูครับขนาดสีรองพื้นยังสวยแบบนี้ครับนี่คือสีรองพื้นนะครับยังไม่ได้พ่นเม็ดนะครับ นี่คือรองพื้นแล้วรอบหนึ่งครับรอบที่สองครับ ป๋าเกียงรอบสองไหมป๋าเกียง นี่รอบที่สองครับนี่รอบที่สองครับนี่ นี่ครับนี่คือรอบที่สองครับแล้วก็จะพ่นเม็ดครับต่อไปครับนี่ ขนาดรอบสองนี่ยังมีเม็ดปล่อยๆนะครับนี่ทีนี้พวกเราจะพ่นรอบที่สองนะครับ นี่ผ่านแล้วหนึ่งรอบนะครับ30 มิถุนายนนะครับที่อุบลราชธานี เสียงพัดลมพัดลมป๋าเกียง นี่ครับพัดลมไทยประดิษฐ์ครับนี่ครับดอกพัดลม18 นิ้ว ปกติ15 นิ้วพัดลม15 นิ้ว นี่นะครับ โปรโมชั่นพิเศษที่อุบลราชธานีนะครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับ เร่งกันทุกแผนกครับวันนี้ เพื่อให้งานทันตามเวลาที่สั่งจองเข้ามานะครับ นี่นะครับขอบคุณทุกการติดตามแล้ววันนี้อัปเดตที่อุบลราชธานีนะครับสวัสดีครับ